สวัสดีครับผมวันนี้เราออกมากินข้าวนอกบ้านกันอีกแล้วครับโปรเจกต์เที่ยวอีกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่กรุงเทพลองตามหาข้าวมันไก่ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในประเทศกันก็คือข้าวมันไก่ที่เนี่ย
ที่ไหน
โรงแรมมณเฑียรนั่นเองครับผมก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูข้าวมันไก่กันดีกว่าว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเป็นอาหารสิ้นคิดอย่างหนึ่งเนาะข้าวมันไก่ในที่นี้ก็จะลองชิมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวจะรู้กัน เจอกัน ข้าวมันไก่มาแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราจะต้องลองชิมไก่กัน แต่ช้อนหนักมาก ไก่ชิ้นใหญ่มาก ไก่เยอะเริ่มที่น้ำจิ้มไหนก่อนอันนี้เหรอ ผมถือว่าเขามีข้าวกับจานแบ่งให้แต่ต้องใช้จานแบ่งแล้วล่ะ กินข้าวก่อนอย่างแรก ข้าวไม่จืดข้าวมัน ข้าวแบบ ลองชิมกัน ลองจิ้มก่อนเลยครับ ดีดี
สมกับที่เขาอยู่ในร้านอะไรนะต้องไปกิน
Okay. ตัวไก่มีความนุ่มฉ่ำน้ำจิ้มอันนี้อร่อยน้ำจิ้มอันนี้ชิมตาม คือเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวดูอย่างอื่นมีเมนูอื่นอีกเดี๋ยวค่อยดูตามมาอีกหนึ่งเมนูคือ
ผัดไทย
ผัดไทยเพื่อนแนะนำมาว่า อร่อย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยแล้วคนไม่ค่อยรู้เดี๋ยวลองดูกันว่าจะอร่อยจริงไหมผัดไทยมณเฑียร รอแป๊บมาแต่ข้าวมันไก่เดี๋ยวเจอกันเมนูนี้คือผ่านอร่อย ต้องน้ำจิ้มฉ่ำๆตัวให้ไก่เยอะมาก ไก่เยอะแบบเยอะจริงๆ คือมากินไก่แทนข้าวได้เลย มากินหนึ่งที่กินสักสองคนถึงจะกำลังดี ให้ข้าวเยอะให้ไก่เยอะ อร่อยมากเลย ลองบอกเลยครับ เมนูนี้น่ากิน โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก อ๋อผัดไทยกุ้งแม่น้ำเอ้ยแต่ดูรู้เลยว่า ใช้น้ำมะขามเปียก น่าจะอร่อย เมนูนี้น่าทาน น้ำมะขามเปียก เปรี้ยว ได้เวลา จะฉีกแล้วนะ โอ้
โอ้ควันฉุย
เขาบอกว่าให้มาลองต้องลอง อร่อยอธิบายไม่ถูก เครื่องดี หอม รสชาติดีมีกลิ่นมะขามเปียก มีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นกลิ่นกุ้งแห้งมั้ง รู้สึกว่าแบบ
อร่อยแบบไม่มีเหตุผล
อืม ดีอยู่อร่อยอร่อยอร่อยถือว่าใช้ได้อันนี้ผ่าน ถ้าเกิดเทียบสองอันอร่อยสองอันเลย นี่ใกล้กับโรงแรมมณเฑียรนะเดี๋ยวจะไปขอพรวัดแขกกัน ก็เขาบอกว่าของแรงฮะเผื่อจะดวงดีบ้างช่วงนี้ เปิดกาชาไว้ก็เจอแต่เกลือก็ นิดนึง
ต้องมูเตลู
เนื่องจากว่าดวงไม่ได้ก็เลยต้องแบบพึ่งไสยศาสตร์ ของมันต้องมี มาถึงแล้วนะอันนี้ก็วัดแขกนะครับเดี๋ยวเราจะมาขอพรที่นี่กันที่นี่ดังเรื่องอะไรนะ
มีเทพฮินดูทุกองค์เลย
มีเทพฮินดูนะครับวันนี้ก็ เล่นมูไปเยอะแล้วมาลองฮินดูบ้างนะเดี๋ยวจะรู้กันว่าขลังจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูเสร็จเดี๋ยวเราจะลองเปิดกาชากันนะวันหลัง ลองดูขอพรก่อนว่าจะปังหรือเปล่าไม่ปังก็พังละงานนี้เจอกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้ จุดแดงๆมาจากวัดแขกนะเขาเป็นการ ลงอาคมไปให้ฮะ มั่นใจว่าต่อไปจะดวงดีแน่นอนตอนนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับผมหลังจากนี้เดี๋ยว วันนี้ก็เอาไงจุดแดงๆดีอะปกติเขาต้องล้างหน้าไหม
ไปล้างหน้าก่อน
ล้างได้ใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างจุดแดงๆออกก่อนโอเคมาเดี๋ยวเดินทางไปที่พักกันแล้วเดี๋ยวเอาจุดแดงๆออกด้วย ตอนนี้ไม่กล้าไปไหนละไป ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท27นะครับเดี๋ยวเรากันจะเดินทางไปร้าน cafe ICI ใช่ไหม
มันอ่านว่าอะไร
IC
ไอชิอิชิ
อิชิอะไรไม่รู้อ่ะเป็นร้าน cafe ที่เค้กได้ระดับมิชลินสตาร์นะครับ ก็ กี่ดาว นี่1ดาวมิชลินสตาร์1ดาวนะร้านนี้เป็นร้านอิชิเป็น cafe ที่ได้มิชลินสตาร์1ดาวก็เดี๋ยวจะไปลองดูว่า อร่อยแค่ไหนแล้วร้านแม่งอยู่โคตรลึกโคตรลับเลยคือซอยมันอยู่แค่นี้ แบบเล็กมากข้างหน้าจะถึงแล้ว ร้าน อ่านว่าน่าจะอ่านว่าอิชิแหละชินิซานยองโกะร้านญี่ปุ่นแน่นอนเลยภาษาญี่ปุ่น อิจิ อันนี้อิชิ ตอนนี้เราก็สั่งของมาเรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้มีเมนูปูกับปลาดาวไม่รู้อธิบายไม่ถูกเป็นของหวานที่ทำออกมาเป็นแบบในรูปของคาวแต่คือใช้เมนูเป็นของหวานหมดเลย
เดี๋ยวรอดู
น่าลอง ก็เลยสั่งปูไปครับสั่ง2อันคงไม่ไหวกินไม่หมดเป็นน้ำสตรอเบอรี่ข้างบนมีแบบสตรอเบอรี่เชอร์เบตไอติมหนึ่งก้อน แล้วก็เป็นยูสุเนาะใช่ไหม อีกหนึ่งแก้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันวันนี้ก็ตะเวนกินไปทั่วเลย เดี๋ยวเราดูเมนูมาไปรอแป๊บนึง มาแล้วอันนี้สตรอเบอรี่ อะไรสักอย่างที่เป็นข้างบนเป็นไอติมสตรอเบอรี่เชอร์เบตนะมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีเลมอน เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่กับเลมอนมันเข้ากันมากอันนี้ก็ น่าจะเป็นเมนูที่ชอบคิดว่ารสชาติชอบแน่ๆส่วนอันนี้น่าจะเป็นยูสุวะยูสุเลมอนหลอดเป็นกระดาษด้วยนะ แล้วกินยังไงอ่ะ ชิมไอติมก่อนก็แล้วกัน ไอติมเชอร์เบตดีสตรอเบอรี่เชอร์เบตดีมาก
ชิมอันนี้เลย
ตอนนี้ฟองด้านบนจะชิมให้ดูว่าเป็นอะไร อ๋อเป็น elderflower กลิ่นเป็น elderflower ยูสุมันไม่ใช่ส้ม
มันมี passion นะ
ชิมแป๊บ ฟองมูสสับปะรด ใครชอบสับปะรดนี่ กลิ่นมาเลยไม่ใช่ elderflower แล้วเป็นสับปะรดล้วนๆเลย สดชื่น เลมอนสตรอเบอรี่เป๊ะสดชื่นสดชื่น เลมอนเนต ใส่ส้มจี๊ด น่าจะเป็นส้มจี๊ด
มาปิด
มาปิด ใช่เลย เป็นส้มจี๊ดข้างบนหอมๆอันนี้ก็อร่อยดี สองอันนี้กินแล้วสดชื่นมากก็คือเป็นร้านไอติมเป็นร้านของหวานเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้ตัดเลี่ยนของหวานได้ เข้าครับเดี๋ยวรอเมนูหลักมากันดีกว่าแต่ร้านนี้คือจุดเด่นคือพวก cafe ขนมหวานเขาทำออกมาน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับ เรามากินศิลปะหรือมากินข้าวไม่รู้ มาแล้วกับเมนูก้ามปูอะไรก็ไม่รู้นะครับคือทุกอย่างในจาน มันกินได้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะลองชิมเริ่มที่ซอสพริกศรีราชา ใครจะไปคิดว่าซอสพริกศรีราชาจะกลายมาเป็นของหวาน
เอามากินกับของหวาน
ไอ้เหลือง
ไข่เค็ม
ๆไข่เค็มเหรอ อืม
เพราะว่าต้องกินรวมกัน
ออกชีสๆนิดนึงและอันนี้ไง ชีสกับน้ำตาลลองชิมนะ หวาน ผักชีเลยอ่ะ เอ้ยไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น แล้วเราจะมาดูข้างในตัวก้ามปูกันก้ามปูมันเงาอ่ะไม่กล้าตัดแข็ง อุ๊ยแตก มันจะเป็นไอติมปะ ผมเอาเลมอนนี้ก่อนก็แล้วกัน อุ๊ย ชิมเปล่าๆก่อน เป็นมูส ออกเปรี้ยว มีความเป็นมะพร้าวนิดนึงงงๆแต่อร่อยดี เดี๋ยวลองผสมกับซอสของมันผสมซอสตัวคล้ายๆกับ ซอสกาแฟแล้วก็ตัวก้ามปู อร่อยงงๆเดี๋ยวลองผสมกับศรีราชาดู เอาตัวเป็นครีมมากินกับศรีราชา มันจะได้ความเปรี้ยวจากศรีราชาแต่กลิ่นศรีราชาจะไม่ออกมันจะออกรสศรีราชานิดนึงแต่ไม่มีกลิ่นศรีราชา แปลกดี ต้องมาลองดูว่า เป็นยังไงนะส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบ มันค่อนข้างแปลกตัวมูสมันอร่อย ข้างนอกมันกรอบต้องมาลองร้านชื่ออิชิ นะครับเดี๋ยวลองผมเอา location ไปให้ข้างล่าง ไปเดี๋ยวขอกินละมา
ร้านสวยมาก เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ Time and Space นะครับทองหล่อ25 นะ เป็นร้านสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็เป็นร้าน ชาครับผมเป็นแบบ specialist ชาต่างๆ มีให้ดมเยอะมาก แล้วก็อันนี้ เป็นชา เทียนหอม หอมดีครับตอนนี้
เฮ้ย ขนม
มันแบบขนมขนมอ่ะ พอดีแบบเราใส่น้ำไง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ อันนี้ก็เป็นชานะ ก็ รู้สึกดีที่ได้กินมัน เติมเต็มตอนจบล้างปากของวันสุดท้ายเนาะกินหนักมาทั้งวันละตอนก่อนจบก็ล้างปากสวยๆกินชาครับผม สวยไหมก็คือตอแหล น้องเขาก็แนะนำดีนะมามีให้ดมเยอะแยะเลยมี ชาหลากหลายของให้ดมเยอะมากครับ แล้วก็เติมน้ำได้ไม่อั้น ขึ้นอยู่กับเรานะกินเยอะๆก็ได้ครับซื้อสั่งมา อย่างเดียวแล้วก็เติมน้ำเอาไปขอตัวก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มนะครับรีตกดึกและหิวครับเราไปเจอ ร้านบะหมี่หมูแดงที่เขาบอกว่ามันคือหมูแดงจริงๆไม่ใช่หมูป้ายสี ผมก็เลยลองสั่งมากินนะครับร้านชื่อว่า The Chopstick นะครับผมก็ตะเกียบนะนี่คือชื่อร้านนะฮะร้านตะเกียบ ตะเวนกินแต่ของหวานไม่ได้กินข้าวเลยก็จะเป็นแบบข้าวอีกมื้อหนึ่งของวันนะฮะเมนูแรกครับผมข้าวผัดเป่าฮื้อสรุปมันก็คือ ข้าวผัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป่าฮื้อใช่หรือเปล่าใช่เปล่าข้าวผัดส่วนนี้คือทีเด็ดของทางร้านนะครับเขาบอกว่าหมูแดงนะฮะ หมูแดงครับผมนี่ ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยกินน้ำซุปอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นหมูแดงนะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหมูแดงจริงๆไม่ใช่หมูป้ายสีละอ่ะลองชิมหมูแดงก่อนครับนี่ หมูแดงแบบว่า feel หมูแดงนะมันไม่ใช่หมูป้ายสีละอันนี้ก็ลองชิมกันนะครับนี่อันนี้เห็นไหม มันคือ feel หมูสีแดง ไม่ใช่มันคือ feel หมูแบบหมูแดงแบบ ฮ่องกงอ่ะ ไม่หวาน มากปกติหมูแดงพวกเนี้ย มันจะหวานนำอมน้ำผึ้งแต่อันนี้คือไม่หวานมากเป็นหมูแดงแบบอร่อยกว่าหมูแดงป้ายสี รสไม่จัด ออกเค็มนิดๆก็ ถือว่าอร่อยครับแต่ ดีไหมโดยส่วนตัวคือ กินได้ดีกว่า บะหมี่หมูแดงป้ายสีอร่อยอยู่จะมีแบบ feel หอมเตาถ่านหอมหมูแดงแบบ หอมน้ำผึ้งแต่นี่คือหอมกลิ่นแบบ กลิ่นถ่านนิดๆ แต่ผมเป็นคนส่วนตัวชอบแบบ หอมน้ำผึ้ง นัวๆนิดนึงหวานๆหน่อย มาดูที่เกี๊ยวกันต่อครับโห
โคตรพ่อเกียว
นี่คือเกี๊ยวใหญ่มากเทียบกับหน้าผม ทำได้หมดเลยนะ
เคี้ยวนานจังเคี้ยวเอื้องเหรอ
เยอะใหญ่ ใหญ่ครับ อาหารจีนอะทรงไม่เค็มมาก ไม่หวานเกี๊ยวเป็นหมูเกี๊ยวหมูเป็นหมูอ๋อผมเป็นคนชอบกินเส้นดูตัวเส้นก่อน ขอ เส้นเป็นเส้นบะหมี่เหลืองแบบเส้นเล็กนะ อันนี้เส้นเล็กมาก มันไม่เหมือนเส้นแบบ เส้นที่บะหมี่แบบ ธรรมดาบะหมี่เหลืองผมเป็นคนชอบกินบะหมี่เหลืองมาก หนึ่ง รู้เรื่องเคี้ยวสนุกคนลวกเก่งไม่เละ ไม่เลี่ยนและเคี้ยว มี texture ดีเส้นอร่อยอร่อยอยู่ได้หมูแดงมาตัดกันนัวๆโดยรวมเมนูนี้เต็ม10ผมให้ 8.5 ไปเลยมาดีที่ต่อมาครับมาดูเมนูต่อมาหอยเป๋าฮื้อ
ไม่ใช่มั้ง
ไม่รู้ใช่หอยหรือเปล่านะฮื้อเฮ้ยมันมีเป็นเป่าฮื้อมาเป็นเส้นเลยเป่าฮื้อจริงหรือเปล่าไม่รู้ เห็นป่ะเห็นเป่าฮื้อไหมเป่าฮื้อจริงเป่าฮื้อปลอมเนี่ยให้เยอะแบบให้เป่าฮื้อเยอะมากครับ
เขาบอกว่าเป่าฮื้อนำเข้าจากฮ่องกงเลยนะเว้ย
มีปูด้วยเอ้ยไข่นี่หว่าไม่ใช่ปู เมนูนี้169 บาทแต่ให้หอยเยอะถ้าเป็นเป่าฮื้อแท้อย่างนี้นี่ผมถือว่าไม่แพงมากเดี๋ยวผมชิมก่อน ข้าวผัดข้าวเก่งผัดข้าวยังเป็นเม็ดเลย ข้าวเก่ง ข้าวผัดที่ดี เวลาตักขึ้นมามันจะไม่เป็นก้อนไม่แฉะแล้วเวลาเอาส้อมเคลียร์ มันจะออกมาเป็นเม็ดๆไม่ออกมาเป็นแบบกระจุกกระจุกไม่รวมไข่นะเห็นไหม มันจะต้องร่วนนิดนึงนี่คือข้าวผัดที่ดีรสชาติไม่จัดจ้าน กำลังกินจืดๆกลางๆเหมาะสำหรับเป็นข้าวผัดโอเคยังไงก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนครับมื้อดึกอันนี้ก็คือมื้อสุดท้ายของวันนี้จริงๆแล้ว พรุ่งนี้ไปไหนกินอะไรต่อรอดูกันแล้วกันฮะอันนี้คือมื้อสุดท้ายของวันละ โอเคมื้อที่พักบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายแล้ว สวัสดีวันที่2นะครับวันนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิม เช้านี้หาข้าวกินครับมาอยู่ที่ร้านปารีสมิกินะครับมื้อเช้าขอเป็นเบเกอรี่กันละกันซึ่งตอนเช้ากิน breakfast ที่โรงแรมมานะแต่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่อิ่ม ก็ต้องมาหาของหวานตบนิดนึงฮะแล้วก็ ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้เป็นบรรยากาศที่แบบ ครึ้มๆเดินมาเปียกๆนิดนึงไปหาขนมหวานกินดีกว่าไปเบเกอรี่มิกิกันไป เมนูอาหารเราก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วครับ มาเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า
เขาใช้วานิลาสดด้วยนะ
วานิลาดี วานิลาดีมากวานิลาหอมดีอยู่ ไม่เลี่ยน สำหรับคนที่ไม่ชอบกินครีมกินได้ครีมไม่เลี่ยน ดี เมนูถัดไป ตอแหลเนาะ นั่งกินขนมนั่งกินชาแต่ดูตอแหลมากเลย ตอนนี้แหละเป็นเมนูที่ดูแล้วอยากกินที่สุด ทำไมเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเนื้อคล้ายๆมูสเค้ก หอมกาแฟแต่ไม่ค่อยจะดีนะครับคาปูชิโน่ มีกลิ่น หอมวานิลา ช็อกโกแลตราดของกาแฟ แล้วก็มีกลิ่นความเป็นอัลมอนด์นิดหนึ่ง มีความหนึบ
เฮเซลนัท
อร่อย มันคือ hazelnut coffee คาราเมลประมาณนี้ เมนูนี้ดีสำหรับคนชอบกินกาแฟก็ได้อยู่มีกลิ่นกาแฟช่วยหอมละมุน เมนูสุดท้าย เลดี้พีราสเบอร์รี่สักอย่างหนึ่ง มา ข้างนอกเป็นมูสข้างล่างเป็นโมจิ ข้างล่างครีมข้างล่างเป็นราสเบอร์รี่นั่นแหละ หอมราสเบอร์รี่มาก อร่อยดีเมนูดี ว้าว นี่ราสเบอร์รี่ หอม เรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะครับก็ สำหรับร้านนี้ก็คือร้าน
ฮาริฟิจิ
ฮารีฟิจินะครับผมใครที่ชอบก็ลองมาลอง กันดู สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตึก G นะครับผมเรากำลังจะมารับรางวัลเกมนี้นกคุนิซึ่งเราได้รางวัลไปได้หูฟัง Corsair ซึ่งตอนนี้วันนี้วันมารับรางวัลจริงๆเหตุผลที่มากรุงเทพรอบนี้ก็คือนี่แหละมาเพื่อเอารางวัลนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงๆเขาให้รางวัลเราเนี่ยเพราะว่าเห็นเราเกลือจัดและอยากให้ค่ากาชาคืนหรือเปล่าฮะเพราะผม200การันตีนิโนะนี่ก็คือ ไข่ม่วงใบเดียวจริงๆฮะต่างจาก IDA ต่อมากเดี๋ยวเราจะไปเอาของรางวัลกันข้างบน
ไปแลกบัตรก่อน
เดี๋ยวขอตัว ไปแลกบัตรขึ้นชั้น
ข้างบนไม่แน่ไม่รู้จะถ่ายได้เปล่า
5ก่อนฮะ โอเคใช่เดี๋ยวข้างบนไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่ายังไงจะพยายามเก็บภาพมาให้เยอะที่สุดกันละกันครับสำหรับ บริษัทเกมเน็ตมาเบิลไปเราดูกันดีกว่าครับ กลับมาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บริษัทเน็ตมาเบิลมาเอาของรางวัลกัน
เออ รางวัลอะไร
หูฟัง Corsair ตรงนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับได้ กลับมาแล้วได้มาแล้วฮะ ดึงหูฟัง Corsair อะไรวะเนี่ย จะไม่ได้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกอ่ะอ่านว่าอะไร
เวอร์เวอร์เทลโซ
Virtuoso หูฟัง Corsair Virtuoso นะครับของรางวัล อะไรนะเกมนิโนะคุนินะครับได้มาเรียบร้อยขึ้นมาข้างบนก็พนักงานน้องต้อนรับดีมากครับน้องน่ารักครับ ต้อนรับดีครับแล้วก็
เขาบอกว่าเราได้รางวัลเพราะว่า
เขาบอกว่าเราได้รางวัลเพราะ เขาไม่ดูว่าเราเกลือนะเขาบอกว่าเราคอนเทนต์ดีก็เลยได้รางวัลไม่ใช่เห็นเราเกลือมากแล้วเราถึงได้รางวัล อย่าเข้าใจเราผิด ได้มาเรียบร้อยหูฟังก็เดี๋ยวลองเอากลับไปใช้ดู มีของเล่นอีกแล้วของเล่นเยอะช่วงนี้อุปกรณ์ gaming gear เยอะมาก
เหลือขาดอะไร
แล้วตอนนี้ขาดคีย์บอร์ดนะครับสปอนเซอร์คีย์บอร์ดเข้าได้นะฮะ ขาดคีย์บอร์ด อย่างเดียวแหละช่วงนี้ที่ขาดแต่อย่างอื่นยี่ห้ออื่นก็เอาหมดนะโอเค ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วครับรอบนี้น่าจะเดินทางกลับพัทยาเลยครับเพราะว่า เสร็จธุระเรียบร้อยวันนี้วันจันทร์ด้วยมีสอนตอนเย็นอีก
ก็ปิดคลิปเลย
ไป ยังไงก็ผมปิดรายการตรงนี้เลยก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่ vlog หน้ากับครูโน๊ตเดินทางครับโน้ต and Travel ไปแล้วครับบ๊ายบาย ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ